บทที่8บทสวดธรรมจักรกัมพบทตนูตรเอวังเมสุกังเอกังสมยังพระขวาวาพาราณศียังออวงิหาราติกเป็ลละะิลวัฏนทเนนิคาทายาตตระโขพอขอระขวาวาปัจจาวัคขีเยพิกขูอมันเตสีเทวเมพิขเวอันตาป,ปพุพรอชิตเตนะนาเสวิตตภายูตายังกาเมสุกังมาสุขาริวะ เทวมเมพิขเวอันตาปัพชิเตนานาสิวิเสวิตฐพายโยจายังกาเมโสกามสุขาลิกานุโยโคนีโนคัมโมปตุชินิโกอนาริโยอัตนาอนาคเสถันหิโตโยจายังอัตตะขิลละมาธานุโยโคทุกโขอริยะอนารโยอนาคสันหิโตเตเอเตเตวิภเวกุโพอันเตบุ อนุับคัมมะมัชิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานากรณีอุปสมายะอภิญญายาสัมโพธายานิพานายาสังวัตติการมาจะกสาภิเขเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานากรณีอุปสมายะอภิญญายาสัมโพธายานิพานายาสังวัตติไยยเมวะอริโยอัฏฐานคิโกมะโคเสยยะถีทางสัมมาทิฏฐิ สั skills, มมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาทิยังโขสาพิคเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตเะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียานกรณีอุปาสมาญะอภิญญาญาสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติทังโขปานาพิคเวทุกขาอริยสัจจจงชาติปีทุกขาชาวราปีทุกขา มรณะปีตทุกขังโสกัตติเวเทวะทุกขาโทมานัสปายะยาสาปีทุกขาอปิเยติสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยังปัดชังยังปิดชังนภะพติตัมปีทุกขังสังคิเตนะทุกขะปัจจุปทานขันธาสุขขาทุกขาอิทังโขปานาภิกเว ทุกขสมุทยโยอริยสัจจายายังตัณหาโปโนภวิปกาันทิราคะเถหะสหตตาตัตตระตตระราอภินังทินิเสยยะถีทางการมตัญหาวิภาวะตัญหาวิภวะตัญหาอีทางโขปานะพิโเวทุกขนิโรธโอริยสัจจโยตสาวีวาตัณหายะอสศะวิราคะ ะนิโรธทจาโคปฏินิสัคโคมุติอนารายลโยอิถังโคปะนาพิขเวทุกขานิโรธาทามินีปฏิปทาอริยะสัจจังอายามว่าอริโยอัถังคิโกมคโคเศยยถิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโตสัมมาวาจาสัมมากรรมโตสัมมาอาชีวสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทัง ทุกข um. ังอริยสัจจังติมีพิภเวภุเพนิสุเตสุธรรมเนสุจักขงอุตปาทิยานางอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังขโผนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาติมีพิภเวภุเพนิสุเตสุธรรมเนสุจักขงอุตปาทิยานางอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังขโผลนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตังติมีพิภเวภุเพนิสุเตสุธรรมเนสุจักขง อุตตปาธิยานาโอตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโก้อุตปาธิอีกทางทุกขะสมุทัยโยอริยศาสจันถิเนพิขเวปุเพนุสุเตสุตธรรมเนสุจักขุงอุตปาธิยานาโอตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิตามขอปนิธางทุกขะสมุทัยโยอริยศาสจังปัญญาตันตัาพันถิเนพิขเวปุเพนุสุเตสุตธรรมเนสุจัก จักขงอุตปาธิยานังตปาธิปัญญาตปาธิวิชาตปาธิอาโนโกตปาธิตังโขปริทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจังปะหีนังติเมพิขเวบุพเณนิมสุเตสุธรรมเมสุจักขุอุตปาธิยานังตปาธิปัญญาตปาธิวิชาตปาธิอาโนโกอุตปาธิเอิังทุกขานิโรธอริยสัจจังติเมพิขเวบุพเณนิมสุเตสุธรรมเมสุจักขุ อุตปาธิยานังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิตางโคปณิธานทุกขาริทุกขานิโรธอริยสัจจะสัจจิกาสัมพันธิเนพิขเวอุเพลนิโนสุเตสุธรรมเนสุจักขงอุตปาธิยานังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิตางโคปณิธานทุกขานิโรธนิโรธอริยสัจจงสัจจิกาธรรมพันติเนธิขเว อกเพอนิมสุตเตสุธรรมเนสุจักขงอุตตปาทิยานางอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิอีกทางทุกขานิโรธธรรมไม่มีปฏิปทาระยะสัจจเดนิผู้กเวอกเพอนิมสุตเตสุธรรมเนสุจักขงอุตตปาทิยานางอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทินทางโผปนิทางทุกขานิโรธธรรมไม่มีปฏิปทาระยะสัจจัง พาเวตัมทันต so, so, ิเมทิขเวปุกเพนิเมสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุตปาธิญาณัตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิตังโขปนิทางทุกขานิโรธาทานิมีปฏิปทาริยสัจจพาวิตัมติเมทิขเวปุกเพนิเมสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุตปาธิญาณัตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิยาวกิวันจันเมทิขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตังทวาริทศาการายถาปูตังยานาัทสนังนาสุวิสุทธางโอโหสีเนวะหะเนวะตาวาหังพิขเวสะเทวเกโรเกมะมารสัมารเกสะพรัมมเกสัตัมาพรัมเนียปชาญาเทวเมพิวานุสายะอะมุตตารังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัญญาาสิงอายโตจากโคเมพิขเวอนเนสุ ตัส่วอริยสัจเจสุเอวันติปริวตังทวรสสาการังยะถาภูตังญาณัทสันนังสูวิสุทธังโหสีอาถาหังพิโเวีสัทวเกเมโเกสมมาระเกสัพรมเกสัสนะพรมิยาปชายยะสัทสัทวเวมนนสายะอนุตตา r a าม i มาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญญาสิงัญญาณจารปกปะนาเมทัสสานังอุทปาทิอกุปปา มีวิมุตติอายามันติมาชาตินัตธิธานิบุญัติโวติธรรมาโวจพรภควาตอัตตามาโนตตมานาปจจวัคคิยาพิขูพระขววตโตภาสิตงอภิสันอภินันทุงอิมันสมินจารปนะเวยาญาณกรณีนัสสมิงภพธัญญามเนยญสมุตโต โกนทาญญาสาวิราชางวิตามลาลังธรรมจักขงอุทปาธิยังกิจิสมุทัยยังยาธรรมังสัมพันธ์ตังนิโรธาธรรมมันติปวัตติเตภะจักพระขวตาธรรมจักเกปุมาเทวาสัทมนุสาเวสุงเอตามพระขวตาพารานสียังอิสิปตนมิคาทยยะอนุตรารังธรรมจักกัางปวัติติงอปวัตติยังสมานะสมานาีนวะนาวา พระมณีนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกณฑนจิวาโลกสมินตีภูมินางเทวานังสัตทังสตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสงจาตุมหาราชิกานางเทวานางสัตทังสตวาตาวติงสาเทวาสัตธมนุษสาเวสงตาวติงสานางเทวานางสัตทังสตวายามาเทวาสัธมนุสาเวสงยามานางเทวาสนาว สัตธางสุตตวสิตาเทวาสัตถมนุสาเวสุงดุสิตานางเทวานางสัตถังสุตตว์นิมมานรตีเทวาสัตถมนุสาเวสุงนิมมารตีนางเทวานางสัตถังสุตตว์ปารณิมิตวัตตีเทวาสัตถมนุสาเวสุงปารณิมิตวัตตีสาวัตตินางเทวานางสัตถังสุตตว์พรหมกายิกาเทวาสัตถมนุสาเวสุงเอตัมภคาวตาภารานสียังอิสิปตันเนมิคาทายะอนุตารัง ทำมาจากการปวัตติตังอปวัตติอย่างสมานะเนนะวาพรหมเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสสินตีอิติหเตนะคเนนะเตนะมุหุเตนะยาวาพรมโลกาสัทโทอภุพันขันธิไายันต์ทสสะทักสีโลกัธาตุสังกัมปีสังปากรมปิสังปะเวทีอปประมาณโนจอราโร โอภาโสโลเกปตุโรปตุระโหสิอติกรมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัฐโขพระขวาอุทฐานังอุทานสีอัญญาสิพระวัตโพโกนทันโยโกนทันโยัญญาสิวัตโพโกนทันโยติอิติหิหังอายสมตโตโกณทันยะอัญญาโกนทันโยเตวนามังโหสีติ บทที่เก้าพุทธานุสติอิติปิโสปขวาวระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมปันโนสุโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสสทธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษยานางพุทโธปขวาวตีบทที่สิบธรรมะธรรมานุสติสวาขาตัวพะขวตาธรรมโมสันทิถิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนายิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิตีบทที่สิบเอ็ดสังขานุสติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาดทิทางจัตตาวิปุริสายุพาณิอธาถุปุริสัปุคราเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกะโรเนโย อนุตตรังคุญญาเขตังโลกัสสังค์บทที่สิบสองสกตวาสกตวาพุทธรัตนนางอุสัถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตชันาสนทินานาสันตุปัทวาสัเพทุกขาบุปผสุเมตุเตสกตวาธรรมรัตนางอุสัถังอุตมังวรังปาริราหูปัสสะไมานังธรรมเตชันาสนทินานาสันตุปัทวาสัเพพยาบุปผสุเมตุเต กัวาสังฆาราตนางโอสัทถังอุตมังวรังอาหุไนยังปาหุไนยังสังฆเตเชนนาสนทินานสันตุกัทวาสัพเพโรคาปัสสเมตเตบทที่1ิพระคาถาชินาปัญชรทยาสนากตาพุทธาเชตวามาราสวานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาการหางการาทโยพุทธาอัถวีสตินายกาสัพเพปฏิตตาไมหัง มัตเเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังภูตโธตัมนูทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุไรสภคุณากรโรหะทะเยเมนุทโธสาลีภุตโตจะทักขิเนปนทันโยปิตพากัสมีโมคัลลานุจวะมะเกทักขิเนสาวเนไมหังอาสุอนันทาราหูรากัสโปสามหานามูอุปาสงวามาสุตะเกเกสัศโตปิตพากัสมีสุริโยวะปภังกรโรนิสินมอสริสัมปันโนโสภิโตมิลิพุงขโวคุมาระกัสโกเถระมเหสีสวาตะโก โสเมหวัตเนนิสังปติทถาสิคนาครโภคุณน้องคุลิมาโลจาอุบาลีนุสีวลีเถราปัญจายเมชาตานาราเตตรกาหม่ามะเสสาสีถิมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอตาสีถิมหาเถราสิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิระเตเชนะอังคมังเคสุตสันตากัตนาปุรโตอาสีทักขิเีเมตตาสัตการทศชักขาปัจโตอาสีวามีอังคุลิมาลังขันธโมราปาริตัรจา อาตานาติยาสิตการอาคัสเซชาเชนังอาสิเซสาปการะสันติตาชินานานาวรสังติตาสุตะปการะลังกตาวาตัปิตาทิสัญชาตาภายรัชตุปัทวาอเสสาวินายังยันตัวอนันตชินาเตชะสาวัสตัวเมษจิตเจนะสัทธาสัมพุทธะปัญชเรชินาปัญโชรมัชตฉมิวิหารันตังมหิเะเลคาถาปลาเลนตุมาสเพเทมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุปโตสุรโคชินานุภาเวนะ ชิตตุปัทโตธรรมานุภาเวนะสิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะสิตันตรายโยสัทธธรรมานุภาวะปาริโตเจ้รา mm. มิชีนาปัญชะเรตุบทที่สิบสี่บทสวดภาของมหาการ์ภาของสหัสมปินิมสาวุธันตังคาริเนขาังอุทิตโคระตเสตมารังธานาชิธรรมวิทินาชิตตวามุนิโทตันเตชะสาภวัตุเตชยมังคลามิ มาราติเลกมะพิยุติตาสภารังติโครัมปนารวัตมักกามหาตัยากังขันตตสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทอันเตเชสาพะวัตุเตชยัมังคลานีนาราคิรินขชวารังอติมัตภูตังทาวกีจักัศวินิวาสุทารุนันตังแม่ตามพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทอันเตเชสาพะวัตุเตชยัมังคลานีโอกิตาขาขามิติ อัตถสุารุนนานตางทาวันติโยวชนาปะทางคุลิมาลวันตางอิทธิพิสารกตมโนสินตตวามุนินโทตันเตชสาปวาตัตุเตชยามังคลานิกตวานาคกธรรมุทรางอิว่าคาพนิย,จา,ยา,า,าจิตใจญาตุจวัจนางชนะกายมาเชสันเตนโสมวิธินาสิตตวามุนินโทตันเตชสาปวาตัตุเตชยามังคลานิ สัจจังวิหายามัติสัตวะตะเกตรงวาทาเปโรปิตมะนาอติอัตภูตังปัญญาปฏีปชาริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยามังคลานีนันโทปนนันทะพุชคามวิพุทธามหิทธินุตเตนาเถระพุชเคนะธรรมาปยันโตอิทูปเทสวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวัตุเตชยามังคลานีทุกขาหาทิถีพุชเคนะ หือหัาหัตถังพรำมังวิสุทธิที่ชุติมิจิพานังยานาคเทนาวิชินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาพวัตุเตชยมังคลาณิเอตาปิพุทธเชยะมังคละอัตถาคาถาโยวจัจโนทินทินีสารเตมทันตีอิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคามัยยานโรสปันโยมหาการุณิโกนาโถหิตายาสภะปาริณปุเรนตวาปารมีสภาปันโต ส e eh, oh oh well ัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัวัสเซนะโหตุเตชยามังคลังเอหยันโตโพธิยามูเรสกัจยาานังบันทวัตเตโนเอวังตวังชยัชัยวิชโยโหหิชยัสุชยามังฆาเลอปราชิตตาบลังเกสิเสปัตวิโพกเลอภิเศเกสะพัดพุทธานาอักขปตโวปโมทัดติสุนักขตตังสุมังฆาลังสุปปพาตังสุหิตตังสุขโนสมุห์ตัวจ่สุจตามพระมุจาริสุปทักขีนางไกยกรรมวจารรมปทักขินาง ปทักิณนามโนกรรมมาปณิทิเตพระทักิณนาพระทักิณานิกันตวานารักันตัตเทประทักษิณีพระวัตตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสทาสุตีพวันตุเตพระวัตตุสัพพมังคลังรักขันตุสสพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสทาสุตีพวันตุเตพระวัตตุสัพพมังขลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะสทาสุตีพวันตุเต บทที่สิบหาิทานะคาถายาเทวตาสันนิวิหารติวะในพระวาสิีทูเปคเรโพธิคเรตหิงตหิงตาธรรมธานนณประวันตุปูชิตาสดถิงกรณเทนะวิหารมันทะเลเทราจัณมชาตน,านาวกาจาัพิคโวสารามิกาธานาปฏิอุปสักกาคามาจาักเทาสานิคามาอาจจาะอิสราสัป,ปานาณภูตาสุข,ขตา พวันตุเตชาลาผุชายเยปิจะอัตระพระสัมภาวาสังเสสิฐาสาตาอัถาโวปาตัตตาบินญ,ญานิกางธรรมะวารางปฏิจัตตาเตสัเพเพปิทุกขัสากรณ์ตุศักขยังธาตุจิรังสตงังธรรมโอธรรมธราจะบุคลาสัง,งโฆโหตุสมัครโววะอัธายะจะอิตายะจะอัมเหระขันตุสัตธรรมโม สัพเพปิธรรมจาริโนวุตติงสัมปาปุเนยามะธรรมเนอริยาปเวทิเตปะะสันนาโหนตุสัมเปติปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทารามระเวชันโตกาเรเทโวปวัสตุวุทธิภาวายะสัตตานังจะมิทังเมตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตระชังอิจังรักขันติปุขะปุตตกงัง เอวังธรรมเมนะราชาโนปาชางรักขันตุเทรสัพพทาบทที่1ิเทวตาอุโยชานาคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปปตาจันวิภยาโสกปัตตาจะนิโสกาหนตุสัเพติปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหสัมพตังบุญยะสัมปทางสัพเพเทวเทวามุนุโมทันตุสัพพสัมพันติสัทิยาทานังทัทันตุสัทยา สีลังรักขันตุสัพพทาพาวณนาภิรตาหุนตุคัจฉันตุเทวตาคตาบทที่1ิสุมาคราคาถาหนตุสัพพังสุมาราลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดถีหุนตุนิรันตารังหนตุสัพพังสุมาราลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสดถีหนตุนิรันตารังหนตุสัพพังสุมาราลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดถีหุนตุนิรันตารัง สเพเพุทธาภรัพตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนักะังพันธมิสัพปะโสสเพเพุทธาภรัตาปเจกานังจะยังพลังอรหันตานังจะเตยเชนักละขังพันมิสัพปะโสสเพเพุทธาภรัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานัสจะเตเชนักละขังพันธิสัพปะโสสเพเพุทธาภรัตาปเจกานังจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนัะขังพันมิสัพปะโส สัพเพพุทธาภรัตตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนักรักขังขันธรมิสัพปสุสเพฆพุทธาภรัตตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนักรักขังขันธรมิสัพปสุสเพฆพุทธาภรัตตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนักรักขังขันธรมิสัพปสุสเพฆพุทธาภรัตตาปเจกานันจะยังพระหลังอรหันตานันจะเตเชนักรักขังขันธรมิสัพปสุสเพฆพุทธาภรัตตาปเจกานันจะยังพระหลัง น,น,น,นัด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้านางสาววันิพาบุตรมาศและคระอบครัวของข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายเปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพอรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายยอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียญวาครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งได้เริ่มสร้างขึ้นและวัตถุมงคลที่ข้าพเจ้าได้ครอบครองอยู่ในปัจจุบันให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจ้องสำเรับศักดิ์สิทธิุประการเธอ ด้วยภุณิคุณของท้าพระเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวาเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภายัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จเจริญรื่องเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ ริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมาฐานเกิดปัญญายาณและ,จะเจริญด้วยจตุรพิพรใชยทั้งสี่คืออายุวันนะสุข,ขาภาระเชิญพอโนโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีท่าน